สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลแบบถึงแก่นกันอีกครั้งนะครับ พอพูดถึงคำว่าดาวรุ่งที่แบบเจิดจรัสที่สุดในโลกฟุตบอลตอนนี้เลยเนี่ย ผมว่าชื่อของลามีน ยามาลเด็กหนุ่มมหัศจรรย์จากบาร์เซโลนาคงเป็นชื่อแรก ๆ เลยที่หลายคนนึกถึง คืออายุยังไม่เต็ม 18 ดีเลยนะครับ แต่ว่าสร้างสถิติสร้าง Impact ให้ทีมไปแล้วแบบมหาศาลจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วการแจ้งเกิดที่มันโดดเด่นมากๆ ขนาดนี้เนี่ยมันก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะจุดประกายคำถามที่แฟนบอลต้องยกมาเปรียบเทียบกับตำนานอย่างลิโอเนล เมสซี่ทันทีเลย เพราะว่าครั้งหนึ่งเมสซี่เองก็เคยเป็นดาวรุ่งในวัยไล่เลี่ยกัน ที่สโมสรแห่งนี้เหมือนกันเป๊ะคำถามสำคัญที่แบบหลายคนอยากรู้มากๆก็คือ ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะ ตอนอายุเท่ากันเนี่ย ใครดูเก่งกว่า หรือว่ามีแววที่จะไปได้ไกลกว่ากันแน่คะ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ตอบยากด้วยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่ดูสถิติอย่างเดียวต้องมองบริบทอื่น ๆ ประกอบกันไปด้วยเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันครับ โดยอาศัยข้อมูลจากหลาย ๆ มุมเลยนะ ทั้งบทความ บทวิเคราะห์ หรือแม้แต่ความเห็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากแฟนบอลในโลกออนไลน์อย่างใน Reddit และก็สถิติต่าง ๆ ที่พอจะหามาได้นะครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองพยายามปะติดปะต่อแพบดูว่า ณช่วงอายุประมาณ 17-18 ปีเนี่ย ทั้งยามาลแล้วก็เมสซี่เขายืนอยู่จุดไหนกันแน่ ทั้งในแง่ผลงานในสนามจริง ๆ นะคะ ตัวเลขสถิติ บทบาทความสำคัญต่อทีม สไตล์การเล่นที่เขาแสดงออกมาตอนนั้น รวมถึงแบบสภาพแวดล้อม โอกาส หรือแม้แต่ความคาดหวังที่แต่ละคนต้องเจอ ซึ่งมันต่างกันมากจริง ๆ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่คนปัจจุบันก่อนเลย ลามีน ยามาลนัสราวี เอบานา เกิด 13 กรกฎาคม 2007 ตอนนี้ก็ 18 ปีเต็มพอดี เขาคือผลผลิตโดยตรงเลยนะ จากลามาเซียอะคาเดมี่ที่แบบโด่งดังมากของบาร์ซ่า เข้าไปฝึกตั้งแต่ปี 2014 นู่นเลย
สิ่งที่มันน่าทึ่งมาก ๆ ก็คือความเร็วในการก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยแหละค่ะ เขาได้ลงเล่นครั้งแรก เมษายน 2023 ตอนนั้นอายุแค่ 15 ปีกว่า ๆ เองนะ ซึ่งพอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็เหมือนเป็นการเปิดประตูสู่การทำลายสถิติอายุน้อยที่สุดเป็นว่าเล่นเลยค่ะ แบบเยอะมากจริง ๆ
ใช่ครับ คือ list สถิตินี่แบบยาวเป็นหางว่าวเลย ตัวจริงอายุน้อยสุดของบาร์ซ่าทั้งในลาลิก้า แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะ คนยิงประตูให้บาร์ซ่าในลาลิก้าที่อายุน้อยสุด ผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ลงสนามในเกมเอลคลาซิโก หรือแม้แต่การเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ได้ลงเล่นในรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีก คือสถิติพวกนี้มันบ่งบอกถึงความไว้วางใจที่สโมสรมีให้ แล้วก็ความสามารถที่มันเกินวัยของเขาจริง ๆ นะครับ
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่ระดับสโมสรด้วยนะคะ ในนามทีมชาติสเปนเนี่ย ยามาลก็สร้างประวัติศาสตร์ไปอีก ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรก กันยายน 2023 ตอนนั้นอายุแค่ 16 ปีกับอีก 50 วันเอง กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่น แล้วก็ยังยิงประตูได้ทันทีเลยให้กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ สุดยอดมากค่ะ
และจุดสูงสุดณตอนนี้เลยก็คือศึกยูโร 2024 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆ ร้อนๆ เลย เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งที่แบบถูกหนีบติดทีมไปเฉยๆ นะครับ แต่เป็นกำลังสำคัญเลยที่ช่วยให้สเปนคว้าแชมป์ไปได้ แถมยังได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ แล้วก็ทำสถิติเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ยูโรอีกต่างหาก โหผลงานระดับนี้ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ตอนอายุเท่านี้มันแบบ ไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ
คือถ้าลองไปดูตัวเลขสถิติในช่วงอายุ 17-18 ที่พอจะรวบรวมได้นะคะ มีข้อมูลจาก Siam Sport ช่วงปลายปลายฤดูกาล 2023-24 เขาบอกว่าในลาลิก้าเนี่ยยามาลงเล่นไป 29 นัด ยิง 4 ประตู 3 แอสซิสต์ซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับเด็กอายุเท่านี้ในลีกระดับสูงแบบนี้ ส่วนข้อมูลภาพรวมจากวิกิพีเดียจนถึงกลางปี 2025 เนี่ย ระบุว่าเขาลงเล่นให้บาร์ซ่าไปแล้วทั้งหมด 73 นัด ยิงได้ 14 ประตูค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจจากเว็บบอร์ดแฟนบอลด้วยครับ เขาเปรียบเทียบการลงเล่น 100 เกมแรก เขาพบว่ายามาลเนี่ย ลงเล่นครบ 100 เกมให้ทีมชุดใหญ่ตอนอายุแค่ 17 ปี 7 เดือนเองนะ ทำไป 21 ประตูกับอีก 30 แอสซิสต์ โห ตัวเลข 30 แอสซิสต์นี่ มันสะท้อนการมีส่วนร่วมกับเกมรุกที่สูงมาก ๆ เลยนะสำหรับเด็กอายุเท่านี้
ใช่ค่ะ การมีส่วนร่วมโดยตรงกับประตูทั้งยิงทั้งจ่าย goals plus assist ในช่วงอายุเท่านี้เนี่ย ถือว่าโดดเด่นมาก ๆ เลย แม้แต่ชาบีเอร์นันเดส อดีตผู้จัดการทีมบาร์ซ่าเองก็เคยออกมาชมยามาแบบเยอะมาก ทั้งเรื่องวุฒิภาวะ ความนิ่งในสนาม ความรับผิดชอบ แล้วก็ความถ่อมตัวด้วยนะคะ ชาบีถึงกับเคยบอกว่ายามาลสามารถสร้างยุคสมัยในโลกฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บาร์เซโลนาได้เลยนะ ซึ่งมันเป็นคำชมที่แบบยิ่งใหญ่มากๆสำหรับนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งค่ะ
ครับ ประเด็นพวกนี้เองที่ทำให้แฟนบอลบางส่วนในโลกออนไลน์เขามองว่าถ้าวัดกันนะอายุ 17-18 ปีเนี่ย ยามาดูจะมีผลงานที่จับต้องได้มากกว่าเมสซี่ในวัยเดียวกัน ทั้งจำนวนนัด สถิติประตู แอสซิสต์ในทีมชุดใหญ่ แล้วก็ความสำเร็จกับทีมชาติที่มาเร็วกว่าแบบชัดเจนมากๆเลย การเป็นตัวหลักให้ทั้งบาร์ซ่าแล้วก็สเปนชุดแชมป์ยูโรตอนอายุเท่านี้ มันเป็นสิ่งที่เมสซี่ยังไม่ได้ทำตอนนั้นนะครับ
นั่นก็คือภาพรวมของลามีน ยามาลนะคะ ดาวรุ่งที่กำลังสร้างปรากฏการณ์อยู่ในตอนนี้เลย ทีนี้เราลองย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของตำนานอย่างลิโอเนล เมสซี่ในช่วงวัยเดียวกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม ลิโอเนล เมสซี่เกิด 24 มิถุนายน 1987 ตอนนี้ก็อายุ 38 ปีแล้ว เรื่องราวการย้ายมาบาร์ซ่าตอนอายุ 13 พร้อมกับปัญหาเรื่องฮอร์โมนการเจริญเติบโต อันนี้หลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว แต่เขาก็ฉายแววเด่นมาก ๆ ในลามาเซียนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนรุ่นที่ถูกเรียกว่า Baby Dream Team เลยนะ ซึ่งรุ่นนั้นก็มีทั้งเชสฟาเบกัสแล้วก็เคราร์ดปีเก้อยู่ด้วย
เครื่องกับปอตูของมูรินโญ่ตอนพฤศจิกา 2003 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุแค่ 16 ปี 145 วันเอง ส่วนนัดที่เป็นทางการครั้งแรกจริง ๆ คือเกมลาลีกาที่เจอกับเอสปันยอลในเดือนตุลาคม 2004 ค่ะ ตอนนั้นอายุ 17 ปี 3 เดือน 22 วัน ก็ทำสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ลงเล่นให้บาร์ซ่าในเกมทางการณเวลานั้นไปเลย
แล้วประตูแรกที่ทุกคนจดจำได้แม่นเลยก็มาในเดือนพฤษภาคม 2005 เกมกับอัลบาเซเต้ เมสซี่ในวัย 17 ปีรับบอลจากใครครับ โรนัลดินโญ่ก่อนจะชิปบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปแบบเหนือชั้นมากๆ กลายเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยสุดของสโมสรในตอนนั้นไปเลย เป็นภาพจำที่แบบ คลาสสิกสุดๆ เลยครับฉากนั้น
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ในฤดูกาล 2005-06 ค่ะ ตอนนั้นเมสซี่อายุ 18 ปี เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรก แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ได้รับสัญชาติสเปนในเดือนกันยายน 2005 ซึ่งมันเหมือนเป็นการปลดล็อกปัญหาเรื่องโควต้านักเตะนอกสหภาพยุโรป non EU ที่เคยเป็นอุปสรรคสำคัญของเขาเลย สมัยนั้นกฎนี้มันเข้มงวดกว่าปัจจุบันเยอะมากนะคะ มันจำกัดจำนวนนักเตะต่างชาติในทีมมาก ๆ ทำให้การที่เมสซี่ซึ่งเป็นชาวอาร์เจนตินาจะสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักเนี่ยมันยากกว่าเดิมเยอะเลย พอได้สัญชาติสเปนปุ๊บ เขาก็เลยได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอมากขึ้น ตอนนั้นก็ใส่เสื้อเบอร์ 19 เริ่มยึดตำแหน่งตัวจริงทางฝั่งขวา เล่นร่วมกับซูเปอร์สตาร์อย่างโรนัลดินโญ่แล้วก็ซามูเอล เอโต้ค่ะ
ฤดูกาลนั้นผลงานส่วนตัวก็ถือว่าดีเลยนะครับ ยิงไป 6 ประตูจาก 17 เกมลีก แล้วก็อีก 1 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ก็น่าเสียดายโชคร้ายหน่อย ได้รับบาดเจ็บหนักที่ต้นขาในเดือนมีนาคม 2006 ทำให้ต้องพักยาวปิดฉากฤดูกาลไปก่อนเพื่อนเลย แต่ถึงอย่างนั้นทีมก็ยังแข็งแกร่งมากๆนะครับ คว้าดับเบิลแชมป์ได้ทั้งลาลิก้าแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกในปีนั้น
ทีนี้พอมาเทียบสถิติ100เกมแรกจากข้อมูลที่แฟนบอลเขารวบรวมใน Reddit เหมือนกัน จะเห็นความแตกต่างที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือเมสซี่เนี่ยลงเล่นครบ100เกมให้ทีมชุดใหญ่ ตอนอายุ 20 ปี 3 เดือน ซึ่งช้ากว่ายามาลเกือบ 3 ปีเลยนะคะ แต่ว่าใน100เกมนั้นน่ะเขายิงประตูได้ถึง 40 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์จะเห็นว่าจำนวนประตูเนี่ยสูงกว่ายามาลในช่วง100เกมแรกพอสมควรเลย แต่ว่าแอสซิสต์จะน้อยกว่า
คือมันมีเรื่องเล่าขานถึงพรสวรรค์ของเมสซี่ตั้งแต่ยังเด็กเยอะมากเลยนะครับ อย่างที่ชาบี้เคยเล่าว่าแค่เห็นเมสซี่ซ้อมครั้งแรกตอนอายุ 16 เนี่ยก็ทึ่งแล้ว เพราะว่าเลี้ยงบอลผ่านกองหลังระดับโลกอย่างลิเลียงตูรามกับกาเลสพูโยได้แบบสบายๆเลย หรือแม้แต่โรนัลดินโญ่เองซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมตอนนั้น ก็ยังออกปากชมเมสซี่ว่าเป็นเหมือนน้องชาย แล้วก็ทำนายไว้เลยว่าเด็กคนนี้จะเก่งกว่าตัวเองในอนาคตแน่นอน
คือแววของพรสวรรค์ดิบเนี่ยมันฉายออกมาให้เห็นเด่นชัดมากๆเลย แม้ว่าโอกาสลงสนามในช่วงแรก ๆ จะยังไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่แฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งในโลกออนไลน์เขาหยิบยกขึ้นมาสนับสนุนว่า ถ้าวัดกันที่ศักยภาพที่มองเห็น หรือที่เขาเรียกว่า eye test นะคะ เมสซี่ในวัย 17-18 อาจจะดูน่าตื่นตาตื่นใจกว่าด้วยเทคนิคการเลี้ยงบอลที่มันติดเท้าชนิดที่แบบหาตัวจับยากมากๆ มันดูเหมือนเป็นอะไรที่พิเศษจริง ๆ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อ งั้นสรุปประเด็นของฝั่งที่มองว่าเมสซี่อาจจะเหนือกว่าณวัยเดียวกัน ก็คือเรื่องพรสวรรค์ดิบ หรือ eye test ที่ดูโดดเด่นกว่านี่เอง แล้วก็มีประเด็นเรื่องบริบทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ บริบทนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย บาร์เซโลนาในยุคที่เมสซี่กำลังขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นอยู่ใต้การคุมทีมของแฟรงค์ไรชการ์ดเนี่ย เป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ๆ อุดมไปด้วยนักเตะระดับโลกจริง ๆ ทั้งโรนัลดินโญ เอโต เดโก ชาปี อิเนียสตา แล้วก็อีกหลายคนเลยทำให้ทีมไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบจำเป็นต้องรีบผลักดัน หรือว่าต้องพึ่งพาเด็กอายุ 17-18 มากเท่ากับสถานการณ์ของบาร์ซ่าในยุคปัจจุบัน ที่มีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็เน้นการดันเด็กจากลามาเซียขึ้นมาทดแทนมากกว่านะคะ
จริงครับ การแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งในทีมชุดใหญ่นี่ โอ้โห สูงลิ่วเลยในยุคนั้น แถมยังมีเรื่องกฎผู้เล่น non EU ที่เป็นอุปสรรคอย่างที่บอกไปตอนแรก รวมถึงวัฒนธรรมฟุตบอลสมัยก่อนด้วย ที่โอกาสสำหรับดาวรุ่งอายุน้อยมากๆ ในทีมระดับท็อปเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีมากเท่าทุกวันนี้เท่าไหร่
แล้วก็มีอย่างที่ต้องคำนึงถึงนะคะ คือสโมสรเองก็ค่อนข้างระมัดระวังในการดูแลพัฒนาการทางร่างกายของเมสซี่เป็นพิเศษด้วย เนื่องจากปัญหาเรื่องฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่เขามีติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆทำให้การใช้งานอาจจะเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า ไม่ได้เร่งส่งลงสนามต่อเนื่องเหมือนในกรณีของยาเมา ที่ดูเหมือนจะถูกใช้งานค่อนข้างหนักตั้งแต่ยังอายุน้อยๆเลยค่ะ
โห พอวางข้อมูลของทั้งสองคนเทียบกันแบบนี้ มันเห็นความแตกต่างในหลายมิติเลยนะครับ ทั้งตัวเลขผลงาน โอกาสที่ได้รับ แล้วก็สภาพแวดล้อมรอบตัว เอาละครับ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์เจาะลึกการเปรียบเทียบมีกันดีกว่า เอาสถิติมาชนกับบริบทกันไปเลย ว่ามันจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ ถ้ามองจากตัวเลขเพียวๆเลยนะ นัดอายุ 17-18 ปีเนี่ย ต้องยอมรับว่าลามินยามาลดูจะมีสถิติการมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ที่เหนือกว่า ทั้งจำนวนนัดที่ลงเล่นนะคะจำนวนประตูรวมกับแอสซิสต์ที่ทำได้ในทีมชุดใหญ่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือความสำเร็จในระดับทีมชาติที่มาเร็ว แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่ามากๆ การเป็นตัวหลักพาทีมคว้าแชมป์ยูโรได้ตอนอายุเท่านี้ มันเป็นอะไรที่โดดเด่นจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แต่พอเรานำบริบทแล้วก็โอกาสเข้ามาพิจารณาด้วยเนี่ย ภาพมันก็ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย คือยามาลได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในทีมชุดใหญ่ เร็วกว่าเมสซี่มาก ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากสถานการณ์เฉพาะของบาร์เซโลนาในยุคปัจจุบัน ทั้งเรื่องการเงิน และก็นโยบายการสร้างทีมที่มันเปิดทางให้ดาวรุ่งได้แจ้งเกิดมากขึ้น
ในขณะที่เมสซี่ต้องต่อสู้แย่งชิงโอกาสในทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ระดับโลก แถมยังต้องเจอกับกฎเกณฑ์แล้วก็วัฒนธรรมฟุตบอลที่ไม่เอื้ออำนวยเท่ากับปัจจุบันนี้ มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆขึ้นมาว่า ถ้าสมมติว่าเมสซี่อยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับยามาลในตอนนี้เลย เขาจะสามารถสร้าง Impact แล้วก็สถิติได้เท่าเทียมหรืออาจจะมากกว่ายามาลหรือเปล่า
หรือในทางกลับกันเลยนะ ถ้าลองจินตนาการว่า ลามีน ยามาลถูกส่งย้อนเวลาไปอยู่ในทีมบาร์ซ่ายุคไรการ์ดที่มีทั้งโรนัลดินโญ่ เอโต ชิวินี่เป็นตัวหลักในแนวรุกเนี่ย เขาจะสามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริง แล้วก็สร้างผลงานได้รวดเร็วอย่างที่ทำได้ในยุคนี้หรือเปล่า โห อันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ครับ แล้วก็คงไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริงได้เลย
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากความคิดเห็นของแฟนบอลออนไลน์ค่ะ คือเรื่องสไตล์การเล่น บางคนเขาก็ชี้ว่าสไตล์ของทั้งคู่อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ยามาลอาจจะมีความคล้ายคลึงกับเนย์ม่าร์มากกว่าในแง่ของการใช้ความเร็ว ความคล่องตัวในการเลี้ยงบอล การกระชากหนีคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้ ซึ่งยามาลเองก็เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่ามีเนย์มาร์เป็นหนึ่งในไอดอลด้วย ขณะที่เมสซี่ในวัยนั้น ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเลี้ยงบอลที่ลูกบอลมันแทบจะติดอยู่กับเท้าตลอดเวลา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาใครเลียนแบบได้ยากมากๆเลยค่ะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วการที่เรามาถกเถียงกันว่า ใครเก่งกว่าณอายุ 17 ปีเนี่ย มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ ในภาพรวมของเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลจริง
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ มีความคิดเห็นในเว็บบอร์ดแฟนบอลที่ชี้ประเด็นนี้ไว้น่าสนใจมาก ว่าการที่นักเตะคนหนึ่งดูเก่งกว่าอีกคนตอนอายุ 17 เนี่ย มันไม่ได้เป็นหลักประกันอะไรเลยนะว่าเขาจะประสบความสำเร็จมากกว่าในระยะยาว มีตัวอย่างนักเตะเยอะแยะมากมายในประวัติศาสตร์ อย่างเช่น เปเล่ โรนัลโด R9 หรือว่าไมเคิลโอเว่นที่โดดเด่นแล้วก็สร้างชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆ แต่ว่าเส้นทางอาชีพหลังจากนั้น แล้วก็จุดสูงสุดที่แต่ละคนไปถึงเนี่ย มันก็แตกต่างกันไปเยอะเลยค่ะ
ก็น่าคิดตามนะครับ อย่างเมสซี่เองเนี่ยตอนอายุ 17-18 ถึงแม้จะฉายแววเก่งมากๆก็จริง แต่ก็ยังไม่ได้ถูกมองว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก หรือ GOAT ในทันทีทันใดขนาดนั้น พัฒนาการแบบก้าวกระโดดจริง ๆ ของเขา มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นมากกว่า ช่วงอายุ 19-20 ปี ที่เริ่มทำผลงานน่าทึ่ง อย่างการทำแฮตทริกในเอลคลาซิโกหรือการยิงประตูโซโล่เดี่ยวที่เหมือนกับมาราโดน่าเป๊ะๆ แล้วก็ไประเบิดฟอร์มสุดยอดต่อเนื่องในช่วงอายุ 20 ต้น ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ พัฒนาการของนักเตะ โดยเฉพาะในตำแหน่งตัวรุกแบบนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นเส้นกราฟที่พุ่งขึ้นอย่างเดียวเสมอไป มันมีช่วงที่ฟอร์มดี มีช่วงที่ต้องปรับตัว มีปัจจัยเรื่องอาการบาดเจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ดังนั้นการเปรียบเทียบณจุดเวลาสั้นๆ เพียงจุดเดียว โดยเฉพาะในช่วงที่ยังเป็นดาวรุ่งมากๆเนี่ย อาจจะให้ภาพที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมกับนักเตะที่ถูกเปรียบเทียบด้วย โดยเฉพาะกับยาเมาที่เพิ่งจะเริ่มต้นเส้นทางอาชีพจริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ
อืม ครับ เมื่อมองไปข้างหน้า ศักยภาพที่เราเห็นในตัวลามีน ยามาลตอนนี้ มันพอจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของเขาได้บ้างไหมครับ
ก็อย่างที่ชาบีเคยพูดไว้อะนะคะ เขามีศักยภาพสูงพอที่จะสร้างยุคสมัยของตัวเองได้จริง ๆ ทั้งพรสวรรค์ เทคนิค ความเข้าใจเกม ทัศนคติ มันดูมีครบมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความคาดหวังที่มันสูงลิ่วขนาดนี้ บวกกับการที่ต้องถูกนำไปเปรียบเทียบกับเมสซี่ ซึ่งเป็นตำนานเบอร์หนึ่งของสโมสรแล้วก็ของโลก อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็เป็นแรงกดดันที่มหาศาลมากๆ ที่เขาต้องรับมือให้ได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้เราลองสรุปผลการเจาะลึกเปรียบเทียบในวันนี้ดูหน่อยครับว่าเราได้ข้อคิดหรือว่าได้มุมมองอะไรกลับไปบ้างครับ
ได้เลยค่ะ จากข้อมูลแล้วก็มุมมองที่เราพิจารณากันมาทั้งหมดนะคะ ถ้าวัดกันที่ผลงานเชิงประจักษ์เลยนะ ณ อายุ 17-18 ปี ทั้งสถิติ บทบาทในทีมชุดใหญ่แล้วก็ความสำเร็จกับทีมชาติเนี่ย ก็ต้องถือว่าข้อมูลปัจจุบันมันชี้ไปในทางที่ลามีน ยามาลมีตัวเลขแล้วก็บทบาทที่โดดเด่นกว่าเมสซี่ในวัยเดียวกันค่ะ อันนี้คือข้อเท็จจริงจากตัวเลขนะ
ครับ แต่ในทางกลับกันถ้ามองในแง่ของพรสวรรค์ดิบ หรือแววที่แสดงออกมาผ่านการเล่น หรือที่เรียกว่า eye test ที่เราคุยกันเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันได้อยู่ เมสซี่แสดงให้เห็นเทคนิคเฉพาะตัวที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมากๆ ตั้งแต่ยังเด็กเลย แม้โอกาสลงสนามจะน้อยกว่ายามาลแต่ก็ตาม
และปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งอาจจะเป็นตัวตัดสินที่แท้จริงก็ได้นะคะ ก็คือบริบทค่ะ สถานการณ์ของสโมสรในแต่ละยุคสมัย กฎเกณฑ์ต่างๆ วัฒนธรรมฟุตบอล ความคาดหวังแล้วก็โอกาสที่ได้รับ มันแตกต่างกันมากเหลือเกิน จนทำให้การฟันธงแบบไม่ง่ายไปเลยว่า ใครเก่งกว่ากันแน่ณอายุ 17-18 ปี มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆ แล้วก็อาจจะไม่ใช่คำถามที่สำคัญที่สุดด้วยซ้ำไปค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็มีข้อควรระวังอย่างที่เราคุยกันไป คือการเปรียบเทียบแบบนี้ ถึงแม้มันจะน่าสนใจนะ แต่มันก็อาจจะสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็นให้กับยามาลได้ แล้วก็ไม่ควรใช้มันเป็นมาตรวัดเพื่อตัดสินอนาคตทั้งหมดของเขา แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการให้พื้นที่แล้วก็เวลาให้เขาได้เติบโตในเส้นทางของตัวเองนะคะ
ดังนั้นผมคิดว่าแทนที่เราจะพยายามหาคำตอบให้ได้ว่า ใครเก่งกว่าเมสซี่ตอนอายุ 17 บางทีคำถามที่เราควรถามแล้วก็น่าติดตามมากกว่า อาจจะเป็นคำถามที่ว่าลามีน ยามาลจะสามารถพัฒนาแล้วก็สร้างเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ
เป็นบทสรุปที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ เราควรจะติดตามดูพัฒนาการของเขาต่อไป ในฐานะนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์ระดับปรากฏการณ์คนหนึ่ง ชื่นชมในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ แล้วก็ให้กำลังใจเขาในการสร้างเรื่องราวของตัวเอง มากกว่าที่จะไปมองหาเมสซี่คนต่อไปเพียงอย่างเดียวนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะโลกฟุตบอลมันน่าตื่นเต้นเสมอเมื่อมีดาวดวงใหม่ที่น่าจับตามองและลามีน ยามาลก็คือดาวดวงนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกของเรานะครับ
แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ